ดูหน้าพี่ทำไมเศร้าอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้นี่นะพี่
เอาไปเปิดยัง
พี่นะครับ
ครับผม
เฮ้ย
ครับ
ผมเจอคุณแล้วครับ
ทำไมคุณเศร้าอย่างนั้นนะคุณรวย
ตรงแข้งตรงขาผมไปตลาดผมก็เจอคุณ คราวนี้คุณไม่มาสายนะครับ
อะไรนะ
คุณไม่มาสาย
มาก่อนเพื่อนเลยครับพี่
เดี๋ยวชี้แจงก่อนคือข้อมูลที่รู้มา
พี่ไปคุย
พี่จะพี่จะไม่กับพี่ กับพี่ มันจะไงครับมันใช่พี่
อ่า
พี่นี่บอกแค่ว่าพี่กับพี่นี่คือ พี่ไอ้พี่นี่แหละ
พี่ยกก่อนนะ
ครับผม พี่นี่แหละครับพี่เดอะสตาร์เนี่ยครับ
แล้วก็จะทำเพื่อ
โปรโมทละครเรื่องหางเครื่องที่กำลังดังอยู่ตอนนี้เลย
ครับผมเป็นเจ้าของบริษัท
งานเยอะ
หน้าอย่างนี้เป็นเจ้าของบริษัทเอง
ทำไมฮะหน้าตาสวยใช่ไหมครับ
ไม่ทัน
ครับ จบแค่เลย จากเอกโปโลที่ขาย ออก และหลังจากนั้น แล้ว
นานแล้ววิ่ง
ไม่ได้มาคนเดียว
นี่ครับ
สาวเป็นสาว
นี่ไงครับน้องปัดครับ
จำแทบไม่ได้
รวยรัวมาก
ปากจริงๆต้องปากคว่ำแบบนี้แหละตัวจริงต้องปากคว่ำแบบนี้แหละ แล้วเอาไปไหนคุณบอกว่า นี่มันเลดี้กาก้าเลยว่า
ผมมองอย่างผมด้วยคิโอพัตตา
มาหรือเปล่า
ไม่ใช่ คุณครับที่คุณเตรียมตัวมายังไงครับอธิบายมาตั้งแต่ตอนไหน ก็วันนี้ให้คำว่าหางเครื่องเนี่ยมันเต็มยศจริงๆเสื้อผ้าเราก็มาแบบนี้เลย
จัดเต็ม
ค่ะเราขอรบกวนถ่ายรูปด้วยทั้งงานเลยได้ป่ะ ตอนหลัง
ตี 5วันนี้วันเจ็บคือไปเป็นละครและกิจกรรมทำ เอา ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไร รู้นี่คือวางแผนมาหมดแล้ว
วางแผนมาเรียบร้อย
สาบาน ให้ดิ้นตายตรงนี้เลย
เราจะมาแผนคือหลังจากที่เราถ่าย MV แล้ว เรามาร่วมกิจกรรมกับคนแถวนี้
คือคุณไม่ได้เตรียมแผนมาใช่ไหมครับแต่ว่ามาโปรโมทละครอยากให้แบบว่าแฟนอยู่ร่วมกันด้วย
ใช่
ดีงั้นคันป่าเดี๋ยวเราตามนะเดี๋ยวเราตามทีมหางเครื่องเราร่วมกิจกรรมด้วยชักชวนผู้ชม แล้วก็เต้นเป็นแบบ MV ต่อละครหางเครื่องโปรโมทไปเลย
โปรโมทไปเลยครับผม
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อน หยุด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 ถ้าเล่นอนุสาวรีย์ชัยเต้นแค่นี้กลับไปเล่นเรื่องหน้าบ้านก็ได้เต้นหน้าห้องน้ำในบ้านก็ได้เราใส่เต็มกระจายหน่อยกระจายหน่อย แป๊บนึงนะครับ เอาแบบจริงๆไม่เอาเล่นขำนะจริงๆเลยจริงจัง ร้องเองร้องเองเลยไม่ได้ศักดิ์ศรี และ มากเลย ก็คือตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ลำโพงที่เตรียมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ อ๋อ
มีเสียงนะจ๊ะ
ลำโพงพี่ พี่พยายามเขาทำก็คือว่าพยายามให้มีเพลงอยู่เอาไหม ได้ไหมได้ป่ะ เขาจะซ้อมเต้นมีเพลงดังไม่ดัง ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีปัญหาครับนี่ครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถามใหม่ ใคร เคยดูใครเป็นแฟนละครหางเครื่องเอามือลงครับ โอ้ทุกคนเลยอ่ะสุดยอดเลย สุดยอดเป็นแฟนละครหางเครื่องเรามี
จังหวะคอยที่ขีดให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส ฉันเป็นจิตใจที่สดใสเสรี
เสียงตบมือ
คือกำลังใจ ให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี
ร้องครับร้อง
ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย
ปรบมือหน่อยอันนี้ดูเขินๆดูเขินๆสำหรับผม commentator ยังไม่ผ่านต้องมีคนที่มาร่วมด้วย สัมภาษณ์เลยมีถามเรื่องไหมสัมภาษณ์ได้เลย เจอเต้นหน้า
เอาหน้าแบบ
ไม่เอากรีนด้วย พี่เด่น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 
เน้นพวกสามคนแต่พี่เด่นระวังกล้องคันปากนะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเดี๋ยว
แต่เดี๋ยวให้เขาเต้นรอบนึง แต่นี้เผื่อ insert สารเพชรอ่ะ ป้าเตรียมแจก
ใส่ให้เต็ม ใส่ให้เต็ม
โทษนะคะโทษนะคะ
One two three ดนตรีนั่นคือชีวิตจังหวะก่อนที่ให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส จิตใจสดใสเสรีแล้วก็เสียงตบมือ เต็มนะเต็มนะ เต็มนะ พร้อมนะ เลยครับ โอเคพร้อมนะสามคน นี่ไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนนะครับ พร้อมนะครับ 1 2 3
ดนตรีนั่นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิต
ก้าวไป แสงสีที่สวยสดใสและเป็นจิตใจที่สดใสเสรี เสียงตบมือก็คือกำลังใจ ให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี
จากพวงมาลัย
อันนี้คือคอนเซ็ปต์ต่อไปไม่มีคอนเซ็ปต์อะไรก็ได้ขอเต้นมาสุด1 ใน 3จะได้ปฏิทินพร้อมเสื้อยืด
จะไปอีกช่อง7แล้วก็เสื้อยืด
แล้วไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ คอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใสและเป็นจิตใจที่สดใสเสรี หยุดเก็บไปเก็บคะแนนไว้นะเก็บคะแนนไว้นะต่อไปนะ เซ็กซี่นะ ขอเซ็กซี่สุดๆเลย1 2 3ดนตรีนั่นคือชีวิตจังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใสและเป็นจิตใจที่สดใสเสรี ดูคนนี้ครับดูคนนี้นี่ เขาเกิดมาเพื่อฆ่ากรีนโดยเฉพาะ เกิดมาเพื่อฆ่ากรีนเดี๋ยวคอยดูเขาจะเต้นเซ็กซี่ที่สุดที่ไม่เคยเต้นมาก่อนในชีวิตเลย รับรองเซ็กซี่คุณหญิงเต็มที่ครับเต็มที่นะครับ1 2 3
ดนตรีนั่นคือชีวิต
จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิต
ก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส และเป็นจิตใจที่สดใสเสรี
เฮ้เฮ้เสียงปรบมือคือกำลังใจ
ให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี
ความภาคภูมิใจที่มี
เกียรติยศศักดิ์ศรี
จบด้วยเซ็กซี่
จากพวงมาลัย
เอาถือว่าได้ครับหมดเลยครับ ปฏิทิน3ชุด กับเสื้อยืด ขอบคุณครับขอบคุณหน่อยแล้ว ใครอยากได้บ้าง ฮะ อยากได้เปล่า มา เต้นเลย ไม่ต้องสวยเซ็กซี่ พร้อมนะ1 2 3เดี๋ยวให้พี่เขาร้องเอง ให้แต่ไม่เป็นไร1 2 3รอยลิขิต ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศ ผ่านไหมผ่าน ได้ปลา ใครอยากได้เองใครอยากได้เอง สิลูก แอปอยู่ตั้งนานอยากเต้นโชว์ค่ะ ชื่ออะไรคะ เอ๋ชอบละครหางเครื่องคะ ดูละครแล้วเป็นไงสนุกไหม ยอดเยี่ยมเลยป่ะคะ สุดยอดเลยชอบใครมากสุดคะ นี่ไงจะมี คอยดูนะไม่ต้องมีใครเต้น โชว์ได้เองนะดูเองร้องเองเลยลูก หนึ่ง สอง สาม
ดนตรีนั่นคือชีวิต จะความคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสี ที่สดใส เป็นจิตใจที่สดใสเสรี
โทษนะคะ
ไปแล้วไม่บอกจะเต้นนะคะร้องอย่างเดียวเลย เอาผ่าน ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราก็เริ่มซ้อมมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาใช่ไหมพวกเรา มานี่มาดูทีมเหมือนนักกีฬา หางเครื่องมานี่ เราดูทีมกันมานี่มาเล่นมา
ครับพี่ เฮ้ย
พี่แจ๊คขอบคุณมากค่ะ
ละครหางเครื่องสร้างความ
ใช่
ดูแล้วก็มีความสุขใช่ไม่ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราตั้งใจมาสร้างความบันเทิงใช่ไม่ใช่
ใช่
เพื่อให้เขาจดจำเรารวมถึงละครของเราหางเครื่องใช่ไม่ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสร้างเกมกัน เดี๋ยวเราจะแต่งตัวอย่างนี้เดินไปตรงไหนที่คนเยอะๆไม่ต้องอะไรเลยไปเต้นโชว์เลย
นั่นแหละ
เต็มที่100%ใครไม่เต้น100%เรื่องหน้าก็ต้องเล่นต่อ
เฮ้ย
ไม่เอาเหรอ
ใช่
ได้ไหม
เต้น
ไปเลยหางเครื่องเลย
เลย
นับ3 4ให้กรีนแบบบอกหางเครื่องนะลุยนะหนึ่งสองสามหางเครื่องลุยนะ
หางเครื่องลุย
ไป ไป